อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยไหมคะลูก โอ้โห ของมักลูกสาวจ้ะ สตรอเบอรี่มักหลาย อืม อืม
เยี่ยม
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอมากับลูกสาวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอันแนะนำตัวหน่อยค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องวันใหม่ค่ะ
อ้าว หนูชื่อน้องวันใหม่ค่ะ
และหนูจะมากินสตรอเบอรี่นะคะ
โอ้ยเก่งมาก หนูกินสตรอเบอรี่จ้ะวันนี้ <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมากินไอ้สตรอเบอรี่จ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็นี่จ้ะ น้ำโยเกิร์ต
ไม่เสียงดังนะไม่เสียงดังนะ
อ่าน้ำโยเกิร์ตจ้ะ แล้วก็อันนี้มีพริกแจ่วของเพิ่น ที่เพิ่นแถมมาให้จ้ะพี่น้องจ้า มาจากสโนจ้ะบออะไรเนี่ยฮะงั้น
น้ำ
<laughs> แล้วบอกเอาชิมเลยลูกกินเลยลูก อันนี้ของโปรดเพิ่นจ้ะ อันนี้ของโปรดเพิ่นเพิ่นมากมากเพิ่นน่ะ <laughs> อันนี้สิลองจิ้มกันไอ้โยเกิร์ตพี่น้อง เห็นกระเจ้ากินไปแต่แซ่บแต่แสบกินโยเกิร์ตนี่
ปูไม่ได้ถ่ายคลิป
พี่น้องจ้า
ปูไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม อืม อันนี้ออก หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็อันนี้กะ เป็นมันๆ มันก็แปลกไปอีกอย่างจ้ะ อืม กินก็โยเกิร์ต คือเจ๊ก็จะกินกับมันพริกนี่จ้ะเนาะ เห็นปะ พริกเกลือแต่ก็แถมมาให้นะจ๊ะเนาะ อืม อืม ลองมือเลยพี่น้องเด้อ กินก็อันนี้ก็แซ่บจ้ะ อือหือ อันนี้ลูกสวยมาก ดู ลูกสวยงามมาก ว้าว อ่ะหนูกินเลยลูก ลองกันเดี๋ยวกันพี่น้องจ้ะ ปุ๋ยข้ามใหญ่ๆเลยเนี่ย วันนี้มาแบบตะมุตะมีอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลูกสาวอยากกินก็เลยจัดให้ อร่อยไหมคะลูก มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อ่า ฟิน อืม อืม มันก็นี่ก็แซ่บ ไอ้ก้อนจะคำพี่น้อง
บอกว่ามันจะอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยไหมคะลูก โอ้โห ของมักลูกสาวจ้ะ สตรอเบอรี่มักหลาย อืม อืม
เยี่ยม
อืม
น้องจะกดติดตามให้
อืม อะไรนะคะ
อยากกดติดตาม
อ๋อกดติดตามกดติดตามช่องไหนคะ สาวโอ๋กินแซ่บใช่ไหมคะ อือหือเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตา อันนี้แต่งเองนะคะเนี่ย <laughs> แต่งเองท่าเองเนี่ยเนี่ย <laughs> อร่อยไหมคะลูกอุ้ยกินได้กี่ลูกแล้วเนี่ย อืม อันนี้ก็แสบ พริกเกลือมันกับหวานๆนะพี่น้องอันนี้มันก็เป็นมันๆไหม อืม อันนี้กลายแบบเครื่องลูก อืม อืมข้างในมัน อืมโชว์หน่อยโชว์หน่อย อืมมึงเสียงกิน อืมมันเป็นตาแสบ อืม อืม อันนี้เมื่อมัน เมื่อมันทันได้ฉ่ำแห้งจะพี่น้องจ้ามันจะเป็นแดงๆขึ้นแล้วมันจะออกหวานอันนี้มันยังติดอันติดเปรี้ยวอยู่จ้ะ ติดอมเปรี้ยวอยู่จ้ะ
อร่อยค่ะทุกคน
<laughs> อ่ะกินต่อเลยลูกอ่ะกินให้หมดเร็วอ่ะกินให้หมดเร็วอ่ะ
แล้วเราจะมา
อืม อ่ะนี่ค่ะ
กินกินสตรอเบอรี่ค่ะ
โอเคค่ะโอ้โห ของหมักคุณพี่น้องเอ้ยจะมีคนหมัก อยากกินอยากกินฟ้าวอยู่พี่น้องเอ้ยฟ้าวเล็งฟ้าวเล็งว่าถ่ายคลิปมันมาอยากกินสตรอเบอรี่มาซะ <laughs> โอ้ กินของคนไล่กับอะไรพี่น้องเอ้ยมันหวง <laughs> อืม อืม โชว์หน่อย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  โอ้โหจิ้มพริกเกลือด้วยมันหวานนะเนี่ยอันเป็นน้ำตาล โชว์ป๋าหน่อย ว้าว
ก็ว่าจะเหมือน
อืม ยังไงคะ อือโชว์หน่อยนี่เห็นไหม สวยไหมคะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเป็นหนอนแต่เสียแต่ว่ามันติดอมเปรี้ยวแน่หน่อยนึง
นี่ไงอันนี้สวยมากกว่านะแม่
อืม
เห็นไหมมันสวยมาก
อืม
อือหือ
อืม อืม กินเหมือนคนไม่เปรี้ยวเลยเราทำไมมันเปรี้ยวจังเลยเนี่ย
อืม
อืม กุยก็เหนียวหวานหวาน อืม อ่า อืม มันก็โยกกระแสบ หืมหืม เนี่ยปากเหี้ยขอทำไมนะ อืม อ่า อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย ปุ่นนะเบิ่งเสียงพี่น้อง <laughs> ในสาวโอก็มาในคลิปแบบตะมุตะมีอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าพาลูกสาวมากินสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ พอไปตลาดพี่น้องว่าแน่มีน้ำลูกมันใหญ่สลูกสาวหมักจ้ะพี่น้องเอ้ยปุ่นนะมือติละงามงาม จ้ะแซ่บอยู่จ้ะแต่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะติดอมเปรี้ยวนิดๆเนาะค่ะเนาะ จ้ะถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันน้องวันใหม่ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ่สนใจยังพี่น้องเอ้ยมากหลาย <laughs>
หนูอยากกินอันนี้
โอเคค่ะ